โลกธุรกิจกำลังจะเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง เมื่อปัญญาประดิษฐ์หรือ AI กำลังขยับเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อการใช้ชีวิตของเรามากขึ้น เป็นภาพสะท้อนที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของ AI ที่จะถูกนำมาเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงโอกาสทางธุรกิจ ซึ่งทางกลุ่มปตท.ได้เล็งเห็นโอกาส และได้นำเทคโนโลยี AI เข้ามาปรับใช้ในองค์กรในหลากหลายด้าน จากเวทีสัมมนากรุงเทพธุรกิจในหัวข้อ AI Revolution AI เปลี่ยนโลกธุรกิจ คุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้แสดงมุมมองว่า AI เข้าไปอยู่ในทุกวงการ และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากในอดีตที่เป็นเพียงแค่ฮาร์ดแวร์นะครับ ถูกพัฒนามาเป็นซอฟต์แวร์ต่างๆ แล้วก็เข้าสู่ยุค Data จนปัจจุบันกลายเป็น AI ที่มีความเป็นมนุษย์มากยิ่งขึ้น และในอนาคตอันใกล้ เราจะเข้าสู่สังคมที่มนุษย์ต้องอยู่ร่วมกับ AI ในหลากหลายรูปแบบครับ โดยการใช้ AI และ Robotics ในภาคธุรกิจ จะช่วยยกระดับ GDP ของกลุ่มประเทศอาเซียนถึง 13% ภายในปี 2030 โดยในส่วนของปตท.นะครับ ได้มีการประเมินถึง Market Potential จากการนำ AI และ Robotics มาใช้ในระดับกลุ่มธุรกิจ Oil และ Gas ซึ่งจะอยู่ในระดับ 8,000 ถึง 12,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วน Future Energy ทั้ง Automotive และ Power Value Chain ก็จะมีโอกาสเพิ่มมูลค่าได้ในทั้งระดับ 13,000 ถึง 19,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และ 5,000 ถึง 7,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐตามลำดับครับ ในขณะที่ Market Potential ของกลุ่มธุรกิจ Life Science เองก็จะอยู่ที่ระดับ 3,500 ถึง 4,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐเช่นกัน ปตท.เองนะครับในฐานะผู้นำด้านพลังงานก็ได้ประกาศวิสัยทัศน์ใหม่ด้วย นั่นก็คือ Powering Life with Future Energy and Beyond ขับเคลื่อนทุกชีวิตด้วยพลังแห่งอนาคต ซึ่งก็จะมีทั้งเรื่องของ AI Robotics และก็ Digitalization รวมอยู่ในกลยุทธ์ด้วยครับ ครอบคลุม 3 ส่วนด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ Power Tech Health Tech แล้วก็ Industrial Tech ซึ่งทั้ง 3 ส่วนนี้ก็ต้องใช้เทคโนโลยี AI เข้ามามีส่วนร่วมด้วยครับ ในส่วนของ Power Tech นะครับ ได้มีการวางเป้าหมาย Carbon Neutrality Partner เพื่อมีการจัดการกับคาร์บอนอย่างมีประสิทธิภาพ มีมาตรฐานเดียวกับระดับทั่วโลก และก็สามารถรองรับการซื้อขายคาร์บอนระหว่างประเทศได้ นอกจากนี้ทางปตท.ยังได้ใช้ Data ในการวางเครือข่ายสถานีชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV ให้สามารถใช้งานได้ทั่วประเทศ และยังมีการพัฒนา React แพลตฟอร์มซื้อขายใบรับรองการใช้พลังงานหมุนเวียน เพื่อช่วยเอื้อประโยชน์กับทั้งภาคธุรกิจ และผู้ผลิตพลังงานหมุนเวียน ส่วนในระบบนิคมอุตสาหกรรมนะครับก็มีแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Renext เพื่อให้สมาชิกที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ สามารถผลิตแล้วก็แลกเปลี่ยนพลังงานกันเองได้ ส่วนพลังงานที่เหลือก็สามารถขายเข้าระบบกริด โดยมีระบบ AI เข้ามาช่วยบริหารจัดการ ซึ่งปตท.ก็นำร่องแล้วก็ปรับระบบเรื่องนี้มา 2-3 ปีแล้วครับ ส่วนทางด้านของ Health Tech นะครับก็มีความร่วมมือกับทาง True ในการสร้างแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าหมอดี ซึ่งก็จะใช้ AI เข้ามาทำการรวบรวม แล้วก็ประมวลข้อมูลในฟีเจอร์ เพื่อทำการประเมินผลของ DNA ซึ่งทั้งหมดก็จะเป็นประโยชน์ทางการแพทย์นะครับ เพราะว่าข้อมูลเหล่านี้ก็จะสามารถนำมาวิเคราะห์แนวโน้ม การเสี่ยงการเกิดโรคของแต่ละบุคคลได้ครับ และใน part สุดท้ายนั่นก็คือ Industrial Tech นะครับ ใน part นี้จะมีการนำทั้ง AI แล้วก็ Robotics มาใช้เพื่อช่วยในการบริหารจัดการลดต้นทุน เพราะว่าจะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Machine Learning แล้วก็ Predictive Maintenance ซึ่งจะช่วยทำให้เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเครื่องจักรในแต่ละจุดมีปัญหาที่จุดไหน และถึงเวลาต้องซ่อมบำรุงเมื่อไหร่ โดยระบบเซ็นเซอร์นะครับจะทำหน้าที่รายงานผลต่างๆ มายังศูนย์ควบคุมทำให้เราสามารถประหยัดเวลาในการตามหาจุดที่เกิดปัญหา ลดจำนวนวิศวกรที่ลงไปซ่อมบำรุง และแน่นอนลดการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยครับ และปัจจุบันนะครับปตท.ยังได้จับมือกับพันธมิตรระดับโลกในการพัฒนา Cloud Innovation เพื่อให้การช่วยเหลือองค์กรระดับกลาง และก็ระดับเล็ก เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นสามารถพัฒนาตัวเอง transform สู่ดิจิทัลได้ครับ และอีกหนึ่งผลงานจากบริษัท AI and Robotics Ventures หรือว่า ARV เพื่อให้บริการด้าน AI และ Robotics โดยตรง ล่าสุดได้พัฒนาโดรนเกษตรอัจฉริยะในชื่อเจ้าเอี้ยง ซึ่งออกแบบมาให้สามารถกำหนดตำแหน่ง แปลงและการบินได้หลากหลาย พร้อมระบบเก็บข้อมูลรูปแบบคลาวด์และนำข้อมูลเหล่านั้นมาวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำ โดยปัจจุบันมีสหกรณ์การเกษตรให้ความสนใจใช้เจ้าเอี้ยงแล้วครับ และนี่เป็นสิ่งที่กลุ่มปตท.พิสูจน์แล้วนะครับว่าเทคโนโลยี AI ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกแล้ว แต่มันคือเครื่องมือสำคัญในการสร้างโอกาสในการเปลี่ยนแปลงธุรกิจ ควบคู่ไปกับเรื่องของความยั่งยืนอีกด้วยครับ